ปู จ๋า เออจ๋า ไปกาไปกาเอาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลูกมาทางนี้ แดด แดดร้อน แดดร้อน ร้อน ไปไหนฮอน อ๋อมันฮอน ฮอน ฮอน ตาตามมา น้องล่ะ
น้องกำลังปีนเขา ก็เอาได้กี่ชิ้นสารเขาก็มาหาดีแล้ว จับมือเขาเจ้าแล้ว
อันนี้ขนมไปให้ปลา ดูดก่อนลูก
เป็นไง
อุ้ยต้นอันนี้ขึ้นไหมมันงามแท้ นะ เลี้ยวขึ้น เดี๋ยวยายดูก่อนสิ ว้าว ทำไมสวยจังเลย
คุณยายไม่อยู่ใช่ไหมลูกคุณยายไม่อยู่
คุณยายไม่อยู่
ดอกกระเจียวมันงามดอกกระเจียวมันห้าวดอกกระเจียวเลี่ยมนะ ดอกกระเจียวที่พุ่มโบราณนะ หยิบนี่เปลือกเปีย
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไป เขาจะขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
มีขนมพร้อมจ้ะ
จ้า ถือถุงขนม เก่งให้ เก่งหลาย ขนมไปให้ปลาแล้วลูกเนาะ ดอกเข้าพรรษา เข้าพรรษาถึงจะออกดอกใช่ไหม ไหว้ปู่ก่อนหรือยังลูก ไหว้ปู่ก่อน
ก่อน
ไปกราบปู่ก่อนเร็ว
กราบที่เดียวกันเนี่ย
กราบเร็ววางไว้เลยค่ะ
เป็นยังไงเนาะ
แมน ดอกไม้คอยเอาไว้แล้วต้องฝุ่นไว้ข้างล่างแล้ว มาดูตากราบพระก่อนลูก ไปนั่งกราบกับปู่เลยนั่งกราบปู่กับตาแล้ว นั่งลงนั่งลง กราบ พอดีคือบ่แดดดีแท้เบิ่งแน่เอาคือดีแท้เอานั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงกราบปู่หน่อยลูก ไปซบไปกอดตา ล่ะช่วงให้เช้า พ่อแม่หาเงินหาคำมาให้ล่ะ